สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้จะมาอัปเดต เรื่องการให้น้ำครับ ให้น้ำและก็สปริงเกอร์ ทุเรียน ที่ส่วนมากตอนนี้จะเน่าคอดินนะครับ เริ่มเป็นหลายสวนแล้วนะครับ โดยเฉพาะทุเรียน 6 ปี 7 ปี 8 ปีขึ้นไปครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ให้น้ำครับ นี่ครับ เราจะให้น้ำยังไงไม่ให้มันตีต้น ตีทุกวันทุกวันครับ นี่ตัวเนี้ย ถือว่ามันตีต้นนะครับ เนี่ย แล้วก็ ทุเรียนอยู่นี่จะห่างต้นอยู่ประมาณเมตร50ถึง70 80ก็มีครับเนี่ยจะพยายามไม่ให้มันตีต้นครับ นี่ครับยิ่งมีหัวสปริงเกอร์ หัวไหนมันแรง ถ้าเป็นมีวาล์วปิดเปิดแล้วก็เบาลงครับเบาลงไม่ให้มันตีต้นนะครับ ทุเรียนมันจะเริ่มเป็นคอดิน คอเน่านะครับ สังเกตดูก็ได้ครับว่าต้นทุเรียนเรา5-6 ปี 7 ปีแล้ว โคนต้นมันจะดำไหมครับดำแล้วก็เขียวไหมครับ ถ้า มันเขียวมันดำดำเป็น พูดง่ายๆตะไคร่น้ำนะครับมันก็เริ่มเป็นแล้วครับ เพราะว่า เราให้ทุกวันครับ บางสวนก็ให้40 30ให้ทุกวัน เว้นวันก็เริ่มนะครับ ที่นี่จะพยายาม เอาไว้ห่างต้นครับนี่เวลาให้น้ำ มันจะไม่ถึงมันจะไม่ตีต้นไปถึงกิ่งเลยนะครับมันจะลงถ้าให้ลงตรงโคนได้ยิ่งดีครับเนี่ย ตัวนี้ก็ห่างต้นอยู่ประมาณ เมตร50สมมติว่าเรามันตีต้น น้ำมันแรง เราก็เพิ่มไปอีกแถวหนึ่งน้ำมันก็จะอ่อนลง อยู่นี้ทำไว้ห่างต้นประมาณ 50 ถึง 70ครับ ครับ ทุเรียนตัวนี้ ถือว่าเราตีต้นทุกวันเราสังเกตดูนะครับ สังเกตดู มันจะเขียวด้วยนะครับ มันจะเขียวแล้วมันจะไม่แตกลายมันจะไม่แตกแบบนี้ครับคือแตกแบบนี้มันขยายต้น มันจะเขียวแล้วก็มีตะไคร่น้ำดำๆ ฝังตรงต้นมันนี่แหละครับสังเกตดูก็ได้ครับตัวสวนไหน ที่เปิดน้ำ แล้วก็สปริงเกอร์นี้ เข้าต้นทุกวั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 นครับ เนี่ยที่สวนนี่จะ ไม่ให้โดนต้นนะครับ สมมติว่าเราให้น้ำก็จะให้ลงประมาณนี้ครับนี่ ครับจะให้ลงประมาณนี้ จะให้ลงประมาณนี้ไม่ถึงนี้ก็ได้ครับขอให้ห่างต้นอย่าให้ตีตรงนี้ครับ อย่าให้ตีตรงนี้ทุกวันครับ คือว่าผมอาจจะ วิจัยผิดก็ไม่รู้นะแต่ที่สวน ที่สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ โคนต้นจะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับเนี่ย จะไม่ดำไม่เป็นคราบ ถ้าตัวไหน ตีต้นก็ขยับมิเตอร์ออกครับขยับสปริงเกอร์ออกให้ห่างครับ นี่ครับที่สวนจะเป็นแบบนี้ครับต้น ถ้าสวนไหน ตีต้นบ่อยๆ ต้นจะคราบดำ เขียว เกาะหนาๆนะครับต่อไปก็อาจจะเป็นท็อป เขาเรียกว่าท็อปหรือว่าคอดินเน่าคอดินก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมี ตรงที่น้ำตีต้นให้ดูที่สวนลุงช้างนะครับ ท้ายคลิปผมจะลงให้ดูจากที่ผม ทำคลิปวันนี้เกี่ยวกับเน่าคอดินนะครับ ที่สวนผม จะไม่ให้ตีต้นนะครับ น้ำนี่ครับห่างต้นเมตร50บางต้นถึงเมตร2 เมตรก็มีครับ ห่างต้นนะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะครับนี่ มันอยู่ที่เราเปิดครับน้ำบางคนบอกว่า ถ้าห่างต้นแล้วเปิดน้ำวงกว้าง ยอดก็จะมา ยอดไหลช่วงไข่นกกระทาช่วงไข่ไก่ สมมติว่าวงกว้างเราก็เปิด เราเปิดสมมติว่าเปิด3แถวมันแรงแล้วก็เพิ่มเป็นอีกแถวหนึ่งก็ได้ครับให้มันค่อยลง มันก็จะวงแคบครับมันอยู่ที่เราให้น้ำด้วยครับ ถ้าวงกว้างเราให้น้ำนาน ก็ ยอดก็มาครับวงไม่กว้างถ้าให้น้ำนานก็ยอดก็ไหลเหมือนกันครับ มีหลายๆคนครับ หลายๆคนโทรมาถามว่า ช่วงนี้ครับนี่เขาเรียกไข่ไก่ นี่ครับไข่ไก่แล้วนี่ ยอดมา จะทำยังไง ถ้ายอดมาถ้าเอาไม่อยู่บล็อกไม่อยู่ หรือเอาไม่อยู่ก็มันจะร่วงครับ เพราะว่า เราให้น้ำเยอะ บางคนก็ว่าให้น้ำเยอะ น้ำจะไม่แดงก็อัดน้ำเข้าไปเป็นครึ่งชั่วโมงถึง40-50ให้พอนี้คราวนี้ก็ยอดก็มาครับ ถ้ายอดมาแล้ว มันก็เอายากครับ ยิ่งยอดออกมา 50-60% นะออกมาเต็มต้นนี่ก็เอาอยู่เอายากครับถ้าเราเอาอยู่ที่แรกมันก็จะอยู่ครับถ้าเอาไม่อยู่ที่แรกก็ ร่วงครับ เพราะว่าอยู่นี้ให้น้ำแค่10 นาที ทุกวัน เว้นวันไหนให้ปุ๋ยครับ ให้15 นาทีครับ ให้15 นาที บางต้นก็มี3 หัว2 หัวนะครับแล้วแต่ เพราะว่าอยู่นี้ปลูกทุเรียนสลับฟันปลาครับนี่ ให้น้ำก็อาจจะแตกต่างกันบางต้นก็2 หัวอย่างนี้ก็2 หัวครับนี่ครับเห็นไหม เวลาเปิดน้ำ สปริงเกอร์มันจะไม่ถึงต้นเลยนะครับนี่สปริงเกอร์มันจะไม่ไปถึงโคนเลยนะครับ เราลงแค่นี้ ห่างต้นประมาณฟุตหนึ่งไม่เป็นไรครับทุเรียนอยู่ได้ ไม่ต้องไปตีต้นถึงกิ่งบางสวนผมไปดูมานะครับ เปิดน้ำเขาจะห่างต้นแค่ประมาณ 70% 70 ต้น 70 เซน คราวนี้ก็พุ่งขึ้นนู่นถึงกิ่งถึงอะไรถึง คอกิ่งมันก็อาจจะเป็นเน่าได้หรือว่า ผมอาจจะ วิจัยผิดก็ไม่รู้นะครับแต่ที่สวนผม ทำมาอย่างนี้ เพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งแกบอกว่าอย่าให้ตีต้น ผมก็มาทำตั้งแต่ ปีแรกเลยนะครับปีที่2ที่3มาทำเลย วางสปริงเกอร์ไม่ให้ติดต้นครับ เพราะว่าเราตีต้นทุกวันมันก็แฉะมันก็ชื้น ยิ่งต้นไหนมีกิ่งทึบๆข้างล่างนะ โอกาสแห้งจะน้อยมากครับโอกาสโคนจะแห้ง นี่ก็ยากครับ คือเราก็ช่วยไม่ให้มันตีต้นได้ห่างต้น นี่ครับ ห่างต้นได้ น้ำก็ไม่แฉะแล้วครับ เพราะว่าอยู่นี่มันก็มี4 หัวถึง3 หัวนะครับแล้วแต่ เพราะว่าเราปลูกไม่ได้เป็นแถว นะครับปลูกนู่นครับ ระหว่างกลางก็มี8x8แล้วก็มาสลับฟันปลาครับนี่ก็วางสปริงเกอร์ไป บางทีให้น้ำ ระหว่าง8x8แล้วสลับฟันปลามันก็ ความชุ่มชื้นก็ไปถึงเหมือนกันครับนี่ แต่ละต้นนี่แหละห่างต้น1.50 เมตรถึงเมตร 70ครับแต่ละต้น คือทำยังไงก็ได้ครับเวลาเปิดน้ำอย่าให้มันตีต้น ช่วว่าเราเปิดมันตีต้นมันแรงแล้วก็ เปิดเพิ่มอีกแถวหนึ่งครับ นี่แหละการให้น้ำอย่าให้เน่าคอดิน ถ้าเน่าคอดินท็อปลงนี้ ผมก็เห็นนะครับ เน่าคอดินท็อปลงฝังเข็ม10 กว่าเข็ม บางสวนก็อยู่บางสวนก็ไม่อยู่ครับเพราะว่า พอเป็นท็อปแล้วก็เราก็ให้น้ำปกติ น้ำนี่จะลุกลามไปครับ ถ้าคอดินหรือว่าโรคท็อป ต่างๆ ถ้าตรงโคนต้นแฉะ ยังไงก็ ลุกลามครับเพราะว่า เห็นเขาถากเอาเปลือกออก พวกนี้มันต้องไม่ให้โดนน้ำครับ พอทายาแล้วอย่าให้โดนน้ำถ้าหน้าแล้งนี้อย่าให้โดนครับแต่หน้าฝนก็เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หน้าแล้งนี้เรา ทำยังไงก็ไม่ได้ให้มันไม่ให้ตีต้นครับ เพราะว่าตีต้นแล้วตีทุกวันมันก็ มีสิทธิ์ คอดินเน่าครับ อย่างต้นนี้ครับเมื่อวานแต่งลูกนะครับ แต่งลูก นี่ครับ อย่างเราแต่งลูกนี้ครับนี่ เราแต่งช่วงไข่นกกระทาครับไข่ไก่ครับได้ครับนี่ครับนี่ครับ นี่คือแต่งขาดแล้วนะครับ นี่คือแต่งขาดแล้วครับ ต้นนี้ครับกำลังโยงเชือกเลยครับ แต่งขาดแล้ว ที่จริงทุเรียน20กว่าวันสามารถแต่งขาดได้ ส่วนต้นกิ่งนี้ จะเอา3ลูกก็เอาไว้4กิ่ง4ก็เอาไว้5เอาเผื่อไว้กิ่งละลูกพอครับ ที่จริงก็ ถ้า เอากิ่งไว้3ลูกหรือ4ลูกกิ่งไหน 4-5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งมันเริ่มงอเอาออกเลยครับเนี่ยเผื่อไว้กิ่งละลูกครับ นี่มันหลายกิ่งครับ ที่จริง ทุเรียนรุ่นนี้สามารถแต่งขาได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะแต่งไหม เอาไว้นานถ้ารุ่นนี้ครับ ถ้ามันอยู่ถึง80 วันหรือ90 วันมันก็โอเคครับส่วนมากมันจะอยู่ไม่ถึง เพราะมันก็เริ่มงอแล้ว ถ้ามันอยู่ถึงก็ดีครับส่วนมากมันจะอยู่ประมาณ ถ้ามันงอมากอยู่ประมาณ60 วัน มันก็เริ่มหลุดแล้วครับบางทีมันก็แย่งอาหารกิ่งไหนเรามีสวยๆเราก็คัดไว้ได้นี่ครับ ต้นนี้คิดว่า คัดคร่าวๆนะครับนับมือวันเป็นร้อยเลยนะครับนี่เหลืออยู่ประมาณ100 ลูกเลยนะครับนี่ต้นนี้ใหญ่ครับ ต้นนี้6 ปีกว่าครับ ต้นนี้6 ปีกว่าอยู่ประมาณ8 เมตรครับ ปลูกก่อนเพื่อนครับตัวเนี้ย ปลูกก่อน เราคัดเร็วมันก็ขึ้นเร็วครับ ต้นนี้ก็ประมาณ50-60ครับ สมมติว่าจะเอา50 ลูกเนี้ย เอา50 ลูก เอา50 ลูกก็เผื่อไว้10 ลูกก็พอครับไม่ได้เผื่อเยอะนะครับ สมมติว่าจะเอา40เผื่อไว้80นี่ไม่ไหวครับ นี่ครับมันจะขึ้นเร็วครับทุเรียนแค่20 กว่าวันยังไม่ถึงเดือนครับนี่ ไข่ไก่แล้วครับ หนึ่ง ที่แต่งยอดที่แต่งลูกเดียวสอง นี่เราป้องกันยอดจะไหลครับ เพราะว่าทุเรียนเริ่มไข่ไก่เนี่ยถ้ายอดยังไม่มาก็โอเคครับแล้วก็ประคองน้ำนี่แหละ ให้น้ำน้อยครับให้ทุกวัน นี่ครับการให้น้ำครับ สปริงเกอร์อยู่โน่นครับยังไงมันก็ไม่ถึงต้นนะครับนี่ ครับสองฝั่งไม่ถึงครับ ห่างมันห่างโคนอยู่ประมาณ30ถึง40 เซนครับ นี่ ต้นมันก็ ไม่มีเขียวไม่มีนั่นนะครับมันก็แตกลายงาปกติครับนี่ ให้น้ำอยู่ครับนี่ไม่ถึงครับ นี่ให้น้ำถึงแค่ตรงนี้ครับนี่ ถ้าเราให้น้ำแล้วไม่ถึง ถ้ายิ่งมีหัวแบบนี้ด้วย เป็นระบบสปริงเกอร์แล้วหัวหมุนรอบแล้วก็มีวาล์วปิดเปิดนี่สามารถหลีได้ครับ ถ้ามันแรงเราก็หลีลง ไม่ให้มันโดนต้นครับ ตัวนี้มันดีได้บางหัวก็ไม่มีครับ บางหัวก็ไม่ได้ใส่ครับ ทุเรียนจะ เริ่มเน่าคอดินหรือว่าท็อปลงนี่ครับ มันจะเริ่มเป็นปีที่6ที่7ที่8ไปครับ ทุเรียน 2-3 ปีแรกไม่เป็นไรครับ เพราะว่าต้นเขายังไม่ใหญ่แล้วก็ แสงก็เข้าได้ดี หนึ่งแสงเข้าได้ดี โคนก็แห้งเร็วครับ มันจะเริ่มเป็นปีที่ 4ที่ 4ก็ยังไม่เป็นครับ เริ่ม 6-7 ปีขึ้นไปครับ ทึบแล้วครับกิ่งทุเรียนก็ใหญ่ครับ เริ่มเป็น สมมติว่าทุเรียน ใครติดลูกเยอะๆ กิ่งเยอะๆทึบๆข้างล่างจะเริ่มครับออดินเขียว เป็นเริ่มเป็นหลายแล้วครับ แถวนี้ เริ่มเป็นมากแล้ว ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะลงให้ดูว่าระหว่าง สวนผมกับสวนลุงช้าง สปริงเกอร์ห่างกันแค่ไหน ผมจะลงท้ายคลิปให้ดูที่ผมถ่ายมาวันนั้น นี่แหละ ของผมห่างต้นเลยนะครับ ห่างต้นเปิดยังไงก็ไม่ถึงต้นครับ เพราะว่าเมตร 70ถึง 80ครับ ส่วนมากจะ50ถึง70ครับ ระหว่างห่างต้น นี่ก็ พฤษภานี้ก็จะครบ6 ปีครับ ตอนนี้มีนาแล้วครับ เนี่ย ปกติทุเรียนเนี่ย จะเริ่มเป็นปีที่ สังเกตดูก็เป็นปีที่7ที่8เริ่มเป็นครับ คอดินนะครับ ถ้าเราตีต้นทุกวันทุกวันทุกวันนี่แหละ ให้น้ำ ความชื้นก็ติดต้น ต้นก็ไม่ขยายเขียวครับ สังเกตดูง่ายครับ ตัวไหนตีต้น แล้วก็พยายามขยับออก ถ้าให้ดีก็วางห่างเลยที่แรกก็ดีครับ แต่ส่วนมากปลูกใหม่ๆก็เขาก็ไม่ค่อยวางห่างต้นหรอกครับ เพราะว่า กลัวน้ำไปไกล หญ้าก็เกิดอย่างนี้นะครับ พอปี ที่2ที่3มาค่อยมาขยับเอาก็ได้ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา เกี่ยวกับคอดินนี่แหละครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะลงให้ดูว่าระหว่างต้น ที่เป็นท็อป ตีต้นมายังไงตั้งหลายปีนะครับ ก็ พอเปลี่ยนแล้วก็แก้ยากนะครับ นี่นะครับพี่น้องแนวทาง เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาให้พี่น้องเบิ่งครับ คือมันเป็นแล้วเฮาก็สิแก้มันก็สิบ่ทันนะครับ มันก็แล้วแต่สูตรแต่ละคนนะครับ นี่ สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิวางสปริงเกอร์ห่างต้นอยู่ประมาณเมตร 50 ถึงเมตร 70ครับพี่น้อง ตัวนี้มันตีต้นเลยครับพี่น้อง เวลาเปิดน้ำนี่มื้อละ25 นาทีครับหนึ่งปัญหาท็อปลงโรคลง มันแฉะครับ ต้นนี่สีดำสีเขียวเลยเด้อครับพี่น้องดำเขียวเลยเด้ ครับ เพราะว่ามันก็หลายครับ ผมก็บอกว่าอันนี่แหละก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งถ้าเขาเปิดน้ำจังไดเฮาสิบ่มันตีต้นนะครับ พี่น้องดีที่สุดครับ บ่มันตีต้น ตีต้นกูมันแฉะเด้อครับ พี่น้อง หนึ่งย่านหยอดมาเด้อครับ พี่น้อง แฉะแห้งเลยนี่ น้ำก็แห้งเลยครับ พี่น้องน้ำใด หด น้ำบักแห้งเลยเลยนี่เพิ่นให้25 นาทีเว้นมือครับ ถ้ารุ่นนี้บ่ว่าแต่ฝังเข็มครับ เพราะว่าป่วยนะครับ ระบบหัก คือมีเดียวกับตัดต้นครับ ตัดแล้วก็ คือลุงสั่งแล้วว่าครับ เอาไมโครมาขุด เอาไมโครมาขุด แล้วก็พรวนดิน ขุดลงเลยๆครับ เอาไมโครหน่อยมาขุดพรวนดินแล้วก็ เอาพวก ผงไตรโคโลมาเนี่ยกันเชื้อราเนี่ยแล้วแต่ครับ เอาลง ใส่เลยครับ นี่ตัวนี้เผาก่อน เอาบ่เอาหากออกปลูกบ่ได้ครับ พี่น้องเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดเบิ่งแล้วครับ